อย่าบอกนะว่าที่แห่งนี้ คือที่ไหนกัน เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันใกล้มากเลย เฮ้ย เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย มันคงไม่ตามเราลงมาถึงนี่หรอก ใช่ไหม เฮ้ย เปิดได้
Okay.
ว้าย ไปละจ้า งานนี้ผมไม่อยู่แล้ว ไปไปไป
What will the ice cream maker want from me?
ต่อไปสถานที่นี้ นี่คือสุสาน โอ้โหย มาแล้ว มาแล้ว สถานีต่อไป สุสาน สยองโผขนเกล้า หืม โอ้โห ที่แห่งนี้เงียบมากเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ที่นี่ก็ต้อง เอานี่ไปแล้วนะ เทียน เฮ้ย มันอยู่นั่น เฮ้ย นี่คือรูปคุณยาย เฮ้ย แล้วก็น้องแมว อาหารที่นายเอามาอยู่นะ ฉันได้กลิ่นมาจากรถนั่น อือหือ จมูกดีจังเลยนะ เฮ้ย มาดูนี่ เราลอดเข้าไปในตรงนี้ได้ แล้วเราก็มาตรงนี้ ได้ยินเสียงนั้นไหม จ๊ะเอ๋ ดูสิ มีอะไร จ๊ะเอ๋ เฮ้ย นี่คือที่วางเทียนใช่ไหม และนี่คือไม้ขีด ไม้ขีด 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 ว้าย เอาแล้ว เอาแล้วจังหวะนี้ เราว่า ผมว่าต้องไปกลับไปเอา เฮ้ย มันมาทางนี้ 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 ผมว่าเราต้องได้กลับไปเอา เอ่อ ถังแก๊สอีกแน่นอน แต่เรามาถึงตรงนี้แล้ว เราต้องเอาแมวลงมาก่อน มามาน้องแมว น้องแมว กุ๊ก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  เอ๊ะฉันเป็นแมวนะ ฉันไม่ได้เป็นไก่ อย่ามาเรียกแบบนั้น เอ๊ะอร่อยจังเลย
Wow!
ตลาด น้องตลาด น้องแมว
What will the ice cream maker want from
ต่อไป ไปซีนีมา ดูเหมือนว่า เราต้องเข้าไปที่ห้องนี้แหละ แล้วก็เอาแมวนี่ โอ้ย เดินเลย ไปเปลี่ยนกับนาฬิกาแมว ไหนไหนว้าย นาฬิกาแมว นาฬิกาแมว เดี๋ยวพี่ ขอเวลาก่อนแป๊บเดียวได้ไหม โอเค เฮ้ย ดูเหมือนหน้ามันจะแดง เฮ้ย หัวร้อนแล้ว หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปเลย ไปเลย
Jake, help me out of here, please!
ตอนนี้แหละ เราไปได้ ไปตรงนี้ มาแล้ว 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 เอาตัวนี้ นี่ไง ไขควง ไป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  เว้ย เจอหน้ากันสองสามที แบบนี้พี่คิดว่าดีแล้วหรือ พี่จ๋า พี่จ๋าให้อภัยผมเถอะ ให้อภัยผมเถอะ อย่าตามหลอกหลอนผมเลย เข้าไปในรูนี้เลย โอเค โอเค เราเข้ามาตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้มันสามารถเข้ามาได้นะ โอเค เราไขก่อน ไขก่อน เอามา ทีนี้แหละ มาลุ้น มาทางนี้ ใจ อยู่ข้างนอกไหม อยู่ไหม ไม่อยู่ ไปแล้วนะ โว้ย มันอยู่ มันอยู่
What will the ice cream maker want from me?
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่ตรงนี้เลย สุสาน มุ่งหน้าสู่สุสาน เมษายน หนึ่งเก้าห้าสี่
Why are you crying?
ทำไมเธอร้องไห้ล่ะพ่อหนูน้อย
Yeah.
คุณรู้ว่าทำไมเหรอ ใช่ แต่ฉันรู้ว่าเธอกำลังเป็นอะไร
I sitting.
มีเด็กต่างๆมากมายต่างล้อเลียนผม หมูอ้วน หมูตอน ไออ้วน ไขมันอุดตัน ฉันเกลียดทุกคน เกลียดทุกคนเลย
Now
ไม่ไม่ไม่ เพราะงั้นแล้ว เราจะปลดปล่อยหัวใจ นั่น
No, he will not listen.
ไม่ เขาไม่ฟังเธอหรอก แปลไม่ออกสักอัน หัวใจเริ่มเหี่ยวแล้ว
Unexpected help will come,
อ๋อ
but let
ฉันช่วยให้เธอ
and what she will finally tell.
กลับบ้านไปหาแม่ของเธอได้
You're gonna be just fine.
เธอจะร่วมมือกับฉันไหม ยิ้มเปื่อยๆจนเคี้ยวแห้ง อุ้ย เจ้าหนูอ้วนนั่นไปร่วมมือกับเจ้าโฉดนี่ได้ไง เดี๋ยวเราเอา ว้าย What the What the อุ้ยลืมไปว่ามันคานเข้ามาได้ สวยแล้วไง เราต้องรีบวาง รีบ รีบหน่อย ฮึบฮึบฮึบ รีบหน่อย รีบหน่อย ทำเวลา เฮ้ย What are you doing?
What will the ice cream maker want from
นี่คือนาฬิกาแมว เอามาติดตรงนี้ แล้วก็จำได้ว่า มันมีไฟแชทด้วย นี่ไงไฟแชท เว้ย What are you doing? ปิดประตู จุดไฟ ฉันรอดู ฉันจะรอดู ตูม โอ้โห นั่นคือความพังพินาศอันใหญ่หลวง เฮ้ย หลบก่อน มันเห็น ว้าย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว แกไม่มีทางจับฉันได้หรอก ไอ้เจ้า ice scream บ้าเอ้ย ฉันจะหาทางออกจากที่นี่
Jake, help me out of here, please!
เอาลูกบิดประตูออกมา มันหาเราเจออีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร เรามีทางที่จะหนีมัน เข้ามา เข้ามา นี่ไง ลูกบิดประตู ปริศนาชิ้นสุดท้าย เปิดออกมา ในนี้มีกล่อง นี่ไงกุญแจ เฮ้ย มันมาแล้ว ไอ้ยา ลุงเกมาอย่างเร็ว มาอย่างเร็วแต่ว่า แต่ว่า ผมมาแล้ว
Help me out of here, please!
เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละ กลับไปที่บ้านกันเถอะ เนินมาแล้ว ช่วยได้แล้ว อืม เปิดประตู โดด โดดสิ ไม่ ฉันทำไม่ได้ โดดลงจากรถไม่ได้ ฉันกลัวเจ็บ เออ เฮ้ย น้ำมันรถไอติมนี่
Charlie!
เฮ้ย
Charlie!
ชาลี ชาลีนั่นน้องสาวนายนี่
Liz, your sister! Yes, it's her.
เย่ ใช่แล้ว นั่นเธอนี่
I, I don't understand how it could happen.
เฮ้ย ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมเธอเฮ้ย
Wait! Liz!
รอก่อน
Hey!
เฮ้ย เอ้ย
Screw this.
แค้นจริงๆ ไม่โดน อะไรน่ะ ฉันรักเธอตั้งแต่วันแรกที่พบ ฉันอยากให้เธอรู้สึกเหมือนกัน เธอรู้สึกเหมือนฉันไหม ใช่หรือไม่ โอ้โห ได้ไข่กับนมมา เอามาทำสมูทตี้หรือไง โอเคครับก็ขอจบเกม ice scream ภาคสองเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ